สวัสดีครับ กลับมาพบกับ City Boy อีกแล้ว พูดไปก็เขินตัวเองนะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ City Boy เนี่ยไม่มีวิดีโอมาร่วมปีกว่าๆแล้วนะครับ แต่ปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งปีนี้เรามีความตั้งใจมากๆนะว่าที่เราจะกลับมาทำวิดีโอนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบรีวิวหรืออะไรต่างๆนานานะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อการ์ดใบใหม่นะครับ มาใส่กับกล้องตัวนี้ที่เป็นกล้องถ่ายวิดีโอที่ผมก็ไม่ได้ใช้มาร่วมปีเหมือนกันนะครับ ก็นะยังไงก็ถือว่าเดี๋ยวปีนี้เราคงจะน่าจะได้เจอหน้าเจอตากันมากขึ้นนะครับ โอเคนะ ทุกคนนะครับที่กดเข้ามาเนี่ยน่าจะเห็นโจหัวกันแล้วนะ คือค่อนข้างเรียกแขกนิดนึงนะครับ กับรองเท้า Nike X Converse Converse X Nike เฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ผมเจอคำถามนี้มาบ่อยนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ ว่ามันมีรองเท้าเนาะ ที่มันเป็น Chuck Taylor All Star นะที่เป็นทรงไฮสีดำนะครับ แล้วก็มีสกรีนโลโก้ Swoosh ด้านข้างถูกไหม เออ คืออันนั้นอ่ะมันมันเป็นผลงานของ Chinatown Market นะครับ ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นแค่ Market เฉยๆแล้วนะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่ว่ารองเท้าคู่นั้น ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่ Official ครับ ระหว่าง Converse และ Nike นะ อืม ถึงถึงทาง Converse หรือ Nike ก็จะหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ให้ทำออกมาแล้วก็ให้เลบรอนเจมส์ใส่ก็ตามนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ Official นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะหยิบรองเท้าคู่หนึ่งนะมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่เรียกว่าเป็นรองเท้า Converse X Nike ที่สุดที่สุดนะของวงเล็บนะโดยส่วนตัวผมนะครับ โดยส่วนตัวผม ตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ กับรองเท้ารุ่น Converse Chuck Taylor CX FlyEase ครับ มาครับ มา มา มานั่งลงก่อนนะครับ คือคลิปนี้ผมไม่รู้นะว่าสุดท้ายเบ็ดเสร็จแล้วมันจะสั้นหรือยาวขนาดไหนแต่ว่าสำหรับผมนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ครับ เราก็จะมานั่งเล่าสาธยายอะไรให้ฟังซะหน่อยนะ คลิปนี้อาจจะมีความยาวนิดนึงนะ แล้วก็เท้าความค่อนข้างเยอะนะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า อันนี้ผมคิดว่าคนส่วนน้อยนะครับที่รู้นะครับ ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่าทาง Nike นะครับได้ซื้อบริษัทของ Converse เนี่ยเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัท Nike เนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสาม นะ เท่าที่ผมนั่งเสิร์ชเมื่อกี้นะครับ ก็ มันมีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับของตัวแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี movement หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ทาง Converse นะครับภายใต้การดูแลของ Nike เนี่ยได้มีการหยิบยืมและกันเทคโนโลยีนะครับเข้ามาใช้ ระหว่างรองเท้า Converse เนี่ยตัวรุ่นธรรมดานะเรียกว่าเป็น Converse Chuck Taylor แล้วกัน มีการเอาเทคโนโลยีของ Nike เข้ามาใส่เป็นครั้งแรกนะในปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบูมมากบูมมากบูมแบบในไทยเนี่ยตอนนั้นคือโปรโมทใหญ่โตมากนะครับใน Converse ที่รุ่นว่า Chuck ทู นั่นเองนะครับที่ใช้พื้น Lunarlon นะถ้าใครพอนึกออกรองเท้าวิ่งในยุค สองพันสิบ กว่าๆเนี่ยพื้น Lunarlon เนี่ยคือแบบรองเท้าอะไรเงี้ยว่า Nike Luna อะไรเงี้ยประมาณนั้นที่เขาเรียกกันนะคือมันเป็นพื้นที่รองเท้าวิ่งที่น่าจะ top tier ที่สุดนะครับสำหรับ Nike ตอนนั้นนะเอามาใส่กับ Chuck Taylor All Star นะครับเป็น Converse รุ่น Chuck ทู นะอย่างที่คนเคยเห็นกันที่มันเป็นรองเท้า Chuck Taylor อะแล้วก็หน้าตาแบบมินิมอลขึ้นมานิดนึงนะสำหรับบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบแต่แต่โดยส่วนตัวผมอะผมรู้สึกมันมันมันบางไปนะผมผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับดีไซน์นะนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะเผื่อคนจำได้ แล้วตอนนั้นนะมันประจวบเหมาะกับทางแบรนด์ Converse เนี่ย เกือบแล้วอีกนิดนึงนะจะเข้าใกล้นะครับอายุครบหนึ่งร้อยปีนะก็แบบเฮ้ยดัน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 ใหญ่เลยทำให้ Nike อ่ะผลักดันแบรนด์ Converse อ่ะกลับมานะครับคิดว่าโตมาอย่างต่อเนื่องมากๆนะเรียกได้ว่าตัดสถิตินะที่เมื่อกี้ผมว่า Google มาเหมือนกันนะก็คือ ตั้งแต่ตอนที่ Nike อ่ะซื้อ Converse เข้ามานะครับแล้วก็เพิ่งมาผลักดันมาปี สองพันสิบห้าถูกไหมแล้วก็โตมาถึงทุกวันเนี้ยเอาง่ายว่า stat ย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีก่อนหน้านี้นะครับมีการวัดว่า โตขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
Yes.
นั่นแหละเนี่ยคือตอนแรกอ่ะบอกเลยว่าก่อนที่ Converse อ่ะจะถูกซื้อโดย Nike อ่ะ Converse อ่ะค่อนข้างขาดทุนแบบ ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยทำให้บริษัทอ่ะเกือบจะล้มละลายแล้วก็โดน Nike Takeover เข้ามาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนโดย Nike แล้วก็ถูก เปลี่ยนให้รองเท้า Converse อ่ะไปในทิศทางที่ใหม่ขึ้นนะครับรวมถึงการที่เอา Nike Technology เนี่ยเข้ามาร่วมกับตัวรองเท้าด้วยนะ อ่ะแล้วสำหรับการที่เราเล่าย้อนมาแบบนี้นะพอพอนึกพอได้ยิน keyword แล้วพอนึกออกไหมครับว่าทำไมถึงผมพูดถึง Nike พูดถึง Converse เพราะวันนี้เราพูดถึงสองอันเนี้ยมารวมกันถูกไหม และสิ่งที่เราจะหยิบมาคุยกันวันนี้มันก็เป็นหน้าตาแบบที่พูดถึงเลยครับนี่เราเราวางไว้วางไว้นานแล้ววางตั้งแต่ตอนแรกแล้วนี่นะฮะ นี่ มันคือ Converse รุ่นนี้นั่นเองนะครับที่เราพูดชื่อไปเมื่อกี้นะที่มีทั้งชื่อว่า Converse Chuck Taylor เนาะก็คือตัวโมเดลทั้งหมดนะครับแล้วก็คำว่า ซี เอ็กซ์ นี่ ซี เอ็กซ์ ก็คือสิ่งนี้ครับแล้วก็ FlyEase นะครับ อ่ะถ้ามองดีๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้อง insert นะครับตรงนี้นะตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า FlyEase นะครับแล้วก็ Step In อยู่คือโลโก้ FlyEase ตรงเนี้ยเป็นโลโก้เดียวกับ Nike เลยนะครับโลโก้เดียวเป๊ะๆซึ่งเอาจริงนะก่อนหน้านี้ทั้งหมด ถอยถอยกลับไปเนี่ยในการที่มี Converse หนึ่งรุ่นนะครับที่แล้วก็หยิบเทคโนโลยีของ Nike เข้ามาใส่ในรองเท้าเนี่ยแทบจะไม่เห็นโลโก้ที่เป็นของทาง Nike เนี่ยเข้ามาอยู่บนรองเท้าเลยนะครับ แบบแบบเด่นชัดขนาดนี้นะทำให้ผมอะนะโดยแล้วโดยส่วนตัวโดยส่วนตัวนะนะครับ คิดว่าเนี่ยคือรองเท้า Converse x Nike ที่สุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แล้วณณตอนนี้นะกุมภาพันธ์นี้นะครับ คือคู่นี้มันมีความเป็น Nike สุดแล้ว หรือคุณจะจะบอกมันไม่ใช่อ่ะในเมื่อหน้าตามันแบบนะถ้าคุณหันครึ่งตรงนี้มันมีความเป็น Nike มากๆเลยถูกปะเออนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะ คือในส่วนด้านหลังตรงนี้มันเป็นเทคโนโลยี FlyEase นะครับ โดยวัสดุตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น ที พี อี แล้วกันนะ เดี๋ยวดูซิมันมีบอกไหม มันบอกเป็น Heel Lock Technology นะครับ นี่ อยู่ในส่วนนี้ ถามว่าไอ้เทคโนโลยีตัวนี้ไอ้ FlyEase เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เคยได้ยินแล้วกันนะ แล้วก็ <laughs> เอาจริงนะ ผมรู้สึกว่า FlyEase อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีของ Nike ที่ดีนะ ค่อนข้างจะ work เลย แต่ว่าที่อย่างเดียวคือ อันนี้ อันนี้ผมพูดจริงเลย ผมอะแทบไม่มีรองเท้าที่มีเทคโนโลยีของ FlyEase เลย เป็นเทคโนโลยีที่ดี แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบมีการเหมือนทดลองตลอดเวลา ทำให้แบบมีการเปลี่ยนนู่น เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนนั่น ปรับไปปรับมาหน้าตาแบบ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ตลอดเวลา สำหรับ Converse คู่นี้ค่อนข้างดีไซน์ออกมาแล้วใส่ใช้งานรวมถึงการใช้งานเนี่ยลงตัวมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพูดถึง FlyEase กันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้มันมีที่มาที่ไปที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ FlyEase Technology ของ Nike นะ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ย้อนกลับไปย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะ ตอนนั้นมันมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ส่งจดหมายนะครับไปถึงทาง Nike นะครับ แล้วคนที่รับเรื่องของ Nike นะครับ เป็นน้องชายนะครับของ Tinker Hatfield นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในดีไซเนอร์รองเท้านะครับของทาง Nike ที่เป็นคนที่ดีไซน์ Air Max วัน อย่างที่คนรู้จักนะครับ ทางน้องชายเนี่ยได้รับจดหมายนะครับ จดหมายหนึ่งจากเด็กชายคนหนึ่งนะมาเล่าถึงประสบการณ์ตัวเองเมื่อ สาม ปีก่อนหน้านี้นะเขาเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่มีอาการพิการในบางส่วนนะครับ แต่ว่าเขาว่าเติบโตขึ้นมาแล้วเขาพยายามช่วยตัวเองที่สุดแล้วนะแค่สามารถใส่เสื้อผ้าได้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้บอกทาง Nike ว่านะครับเขาอะไม่สามารถใส่รองเท้าได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ต้องให้พ่อหรือแม่เขาเนี่ยมาใส่ให้ ซึ่งมันกลายเป็นความอับอายของเขานะทำให้เขาอะเก็บส่วนนี้นะแล้วก็ส่งมาทาง Nike แล้วมันเป็นการ inspire นะครับให้ Nike เนี่ยได้ติดต่อเด็กน้อยพ่อหนุ่มคนนี้กลับไปนะครับ แล้วก็ develop รองเท้านะร่วมกันพัฒนารองเท้าขึ้นมานะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ปี สุดท้ายแล้วเนี่ยรองเท้าที่ทาง Nike ทำให้เนี่ยก็สามารถทำให้หนุ่มน้อยคนนั้นนะครับ สามารถใส่รองเท้าได้ด้วยตัวเองได้นั่นเองนะ คือ รองเท้าที่เป็นต้นแบบของเทคโนโลยี FlyEase นั่นเองครับ ถัดมานะครับ จากปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้าสู่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ผ่านมา สาม ปีนะ เทคโนโลยีที่ Nike คิดค้นนะครับ ถูกเอามาตั้งเป็นหนึ่งในลายรองเท้าของ Nike นะครับ ในชื่อของ FlyEase นะครับ เนี่ยก็ไอโลโก้นี้แหละนะครับ ที่จะพยายามทำรองเท้านะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ใส่ได้สบาย แล้วก็ใช้มือใช้มือในการหยิบจับสวมใส่เนี่ยให้น้อยลงที่สุดนะครับ โดยมีหลักๆนะ คือทุกวันนี้มันมีออกมาเยอะมากประมาณ ยี่สิบสามสิบ รุ่นบวกๆนะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยมันจะสามารถ อ่ะ นี้ตัวแรกนี้เห็นชัดสุดนะครับ โดยการสอดครับ ใส่โดยการสอดโดยที่ไม่ใช้มือนะ แล้วก็มี นี่ผมมีตัวอย่างนะครับ ซิปครับ สามารถ ก็คือจากที่เราใส่รองเท้าได้สองมือ ก็คือสามารถใส่ได้มือเดียวได้ นี่ อันนี้เป็น เป็น เพสโต้นะครับ อะโคนิม แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะ อันนี้ขอหยิบกล่องนิดนึง อันนี้ค่อนข้างจะมีประเด็นนะ นี่ กล่องนี้ ดึงครับ นี่ อย่างนี้ ดึงให้มันเท้ากระชับ แล้วก็คลายรองเท้านะครับ อันนี้เป็น Vapor Max นะครับ อันนี้ก็เป็น FlyEase เหมือนกัน เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย จะรวมเทคโนโลยี FlyEase นะครับ ทั้งหมดนะ ออกมาเป็น สี่ แบบ จริงๆมี สี่ แบบ ก็คือสอดนะครับ ใส่เข้าไป ซิป แบบที่หยิบมาเมื่อกี้ ดึง แล้วก็ปล่อยนะครับ ในการทำให้รองเท้ารัดรูป แล้วก็การคาดครับ โดยการใช้มือเพียงมือเดียว โดยที่ในรูปแบบคาดเนี่ย ส่วนใหญ่มันอยู่กับพวกรองเท้าบาสนะ ที่เป็นหุ้มข้อ เสียดายครับ ผมไม่มีนะ พอดีผมไม่ได้เล่นบาสนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ถึงทุกวันนี้เนี่ย Nike FlyEase นะครับ มีรองเท้าออกมาโมเดลเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่ง รองเท้าไลฟ์สไตล์ หรือรองเท้าบาส แต่มีรองเท้านะครับ เมื่อปีที่แล้วเปิดตัวมาเป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวนะ ที่ถูกออกแบบขึ้นมาเป็นรองเท้า Nike FlyEase รุ่นแรก เพราะว่าก่อนอันเนี้ยมันจะรองเท้า FlyEase อะเหมือนกับ Converse คู่เนี้ยครับ คือว่าเอาเทคโนโลยีมาใส่กับตัวโมเดลนะ ไม่ได้มีการคิดค้นโมเดลขึ้นมาใหม่ โดยตอนเนี้ย FlyEase เนี่ยมีโมเดลแค่โมเดลเดียวนะ ที่ถูกออกแบบมาแล้วเป็นรองเท้า FlyEase ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือรุ่น FlyEase Go ที่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันนะครับ ที่มันเป็นรองเท้าที่แบบหักแล้วก็ใส่นะ คือตอนเนี้ยยังไม่มีวางขายไทยแต่ว่ามันเท่มากเลยเหมือนแบบเราจะไปขึ้นยานรบอะไรเงี้ยใส่รองเท้าแบบฟึบลงไปอะไรเงี้ยที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีรูปแบบการทำงานเนี่ยที่ adapt มาจากรูปแบบแบบอย่างนี้เหมือนกันนะ ก็คือแบบสอดนะครับ ถามว่าสอดยังไง เดี๋ยวเราจะต้อง insert ภาพไปดูแล้วกันนะ เวลาเราใส่นะครับ มันทำให้แบบง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องใช้มือเลยนะครับ ในการใส่รองเท้า ก็คือเวลาเราใส่เราใส่เข้าไปได้เลย โดยการที่เรา เหยียบตรงเนี้ยเหยียบตรงเนี้ยปุ๊บแล้วรองเท้าเราก็ใส่เข้าไปได้นะ แล้วส่วนเวลาเราถอดอ่ะเราใช้เท้าอีกข้างหนึ่งเหยียบตรงนี้นะครับ เพื่อให้กดส้นลงมาแล้วก็ดึงออกมา อืมถ้าใครรักรองเท้าหน่อยก็อาจจะแบบ รู้สึกแบบเฮ้ยรองเท้าจะเลอะหรือเปล่า แต่นั่นแหละครับมันเป็น ฟังก์ชันเนาะคือถ้าเราจะใช้อะเราก็ต้องใช้อย่างที่มันควรเป็นเนาะแต่ไม่ต้องห่วงครับ คือตอนนี้ Converse FlyEase เนี่ยมีทั้งหมดสองสีนะครับ นี่เดี๋ยวผมมีอีกสีให้ดูด้วย คือตอนนี้ผมบอกจริงๆ หน้าผมของกองเต็มไปหมดเลยนะครับ มี รองเท้าอีกรุ่นนึงให้ดู นี่อีกสี สำหรับใครที่กลัวเลอะนะครับ ก็มีสีดำด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับ สองสี นี่ บอกเลยว่านอกจากฟังก์ชันที่แบบเฮ้ยมันเจ๋งแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าเห็นสีด้านล่างไหมครับ คืออันเนี้ยก็เป็น อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีไลฟ์สไตล์ใหม่ที่สุดของทาง Converse อีกเช่นกันนะครับ ที่มาอยู่เท้าคู่นี้ด้วย เรียกได้ว่ารวมทั้งเทคโนโลยีการ ถอดใส่ง่ายๆของ Nike แล้วก็มารวมกับเทคโนโลยีล่าสุดที่มีเรื่องของโฟมเนี่ยเข้ามาใส่รองเท้าด้วยทำให้คู่นี้ มันใส่สบายแล้วนิ่มขึ้นด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้ คิดว่าเป็นรองเท้า Converse คู่ที่ใส่สบายที่สุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับ อันนี้ติต่างนะจาก ข้อมูลของรองเท้าทั้งหมดนะครับ สบายไม่สบายก็ต้องลองดูนะ คือคู่นี้ก็เดี๋ยวก็จะขายนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ แต่ถามผมว่ารองเท้าคู่นี้ หน้าตารองเท้ามันเนี่ยมันมันดูล้ำแล้วแบบเฮ้ยมันสามารถ ใส่ใช้งานทั่วไปได้หรือเปล่าผมบอกเลยดีไซน์ตอนนี้หน้าตาแบบนี้นี่กำลังเข้าเทรนด์มาเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Acronym ครับเนี่ยก็คือไอ้คู่เนี่ยนะทำตัวโมเดล Blazer Low มาหน้าตานี่เลยแบบนี้เลยก็คือรองเท้า court shoe นะแล้วก็มีการทำเคสด้านหลังแบบนี้ คือตอนนี้ไอเนี่ยเหมือนว่าเป็นรองเท้าเทรนด์แบบแนว Textwear ของทาง Converse เลยก็ได้เช่นกันนะ ถ้าเราจะว่าแบบนั้นก็ค่อนข้างจะใส่ได้เหมือนกันนะ ถ้าอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Nike X Converse Converse X Nike คู่นี้ เป็น Converse X Nike สมใจไหมครับ อย่างที่ผมเล่าไปอย่างน่าจะค่อนข้างยาวน่าดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้คู่นี้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราก็แง้มๆไปหน่อยเนาะคือมันจะวางขายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะลงไม่ก่อนก็พอดีวันขายนะ สำหรับใครที่อยากได้ก็ตอนนี้ Converse น่าจะสาขาหลักๆอ่ะจะมีขายแน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้น list สาขาไปให้นะว่ามีสาขาไหน แต่ถ้าส่วนออนไลน์เนี่ย มีขายแน่นอนครับ สามารถซื้อทางออนไลน์ได้เนาะสำหรับผมนะส่วนตัวแล้วผมลองแล้วเนี่ย คู่นี้น่าจะ ลดไซส์ไปสักครึ่งไซส์เนี่ยน่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าผมใส่ตรงไซส์แล้วค่อนข้างหลวมเนาะไม่รู้ว่าเพราะว่าด้านหลังตรงเนี้ยมันยื่นยาวแล้วก็ทำให้ที่มันเหลือเยอะนะครับ ก็ลดไซส์สักหน่อยก็น่าจะดีครับรองเท้าค่อนข้างจะ oversize นะครับสำหรับราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ โอเคจำถูกด้วย สามพันหกร้อย บาทนะ ใครที่คิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้ว่าเฮ้ยมันเจ๋งไม่เจ๋ง แล้วก็มันเป็น Converse X Nike สมใจไหมก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ แล้วหวังว่าปีนี้เราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆนะครับสำหรับ City Boy วิดีโอแบบนี้นะ ใครอยากจะให้ทำรองเท้าแบบไหนหรือทำวิดีโอแบบไหนทำวิดีโออื่นหรือเปล่า ก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ ยังไงผมบอกเลย ผมกลับมาทำวิดีโออีกแน่นอนนะ นะครับ แต่ไงสำหรับวันนี้เราก็ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับ แล้วพบกันกับ City Boy วิดีโอแบบนี้นะครับ ไม่ช้าก็เร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับ